สวัสดีครับ ผมนีโอไตรมินทวัฒน์ครับ รับบทเป็นต้นกล้านะครับ
สวัสดีครับผมธนชัยนะครับ รับบทเป็นนักกันนะครับม่อนธนชัยครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เอ เจ ชัยพลนะครับ รับบทเป็นโดมในเรื่อง Golden Blood ครับ
ค่ะ เชลซีณประภัสค่ะ รับบทเป็นปูเป้ค่ะ
คลินิกจัดฟันใกล้ฉัน การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เด็กชายหนุ่มคนหนึ่งเกิดมาแล้วมีเขี้ยว เลยตกใจเดินเข้าไปหาคลินิกจัดฟัน ที่อยู่ใกล้ฉัน เพื่อหาหมอฟันเพื่ออยากรู้ว่าทำไมฟันตัวเองของตัวเองไม่เหมือนเพื่อน จากนั้นก็เข้าไปปรึกษาหมอ ไปหาหมอ หมอไม่อยู่ ไปหาปู่ ปู่ไม่ว่าง เพราะว่าปู่ดูซีรีส์ My Golden Blood อยู่
โหแต่งยังไงดีอะยากเลยทีนี้ มีตัวละครแวมไพร์อยู่ตัวหนึ่งครับ เดินเข้าไปในป่า ไปเจอปราสาทร้างอยู่แห่งหนึ่งนะครับแวมไพร์ตัวนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าอยู่ในเกาะนี้มานานมากแล้วไม่ได้ดื่มเลือดนานมากนะครับ ก็ได้ไปเจอปราสาทแห่งหนึ่งก็เดินเข้าไป ตึกตึกตึกนี่มีเสียงเอฟเฟกต์เพราะว่าคิดไม่ทัน เดินเข้าไปนะครับ เจอกล่องสมบัติอยู่ข้างในแวมไพร์ตัวนี้ก็คิดว่าตอนนี้ฉันหิวเลือด เงินคงไม่ได้ช่วยอะไร ก็เลยเดินข้ามสมบัติไปครับ เดินข้ามสมบัติไป <laughs> ไม่อยากไม่อยากจบง่ายๆเออไปที่ห้องครัวปราสาทนี้ก็ไม่ใช่ปราสาทร้างก็จะมีของอุปกรณ์ทำนู่นทำนี่นะฮะไปเจอเลือดเลือดหมู แต่แวมไพร์ตัวนี้บอกว่าถ้าให้ฉันยอมกินเลือดหมูเนี่ย ฉันตายดีกว่าเออฉันต้องการเลือดมนุษย์ ทันใดนั้นมีมนุษย์ปรากฏขึ้นหนึ่งคน มนุษย์เนี่ยเดินเข้ามาในครัว อยากจะหาอะไรกิน แวมไพร์ตัวนี้เห็นปุ๊บไปตกหลุมรักมนุษย์ครับ และก็จบบริบูรณ์ครับ สุดท้ายแวมไพร์ตัวนี้ไม่ได้ดื่มเลือดและตายไปในที่สุดครับ ตายเพราะรักมนุษย์ครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความรักสำคัญกว่าเลือดที่จะกินนะครับ เอ้า แต่ไม่แน่อาจจะลิงก์กับซีรีส์ที่ชื่อว่า My Golden Blood ได้ครับ
มันจะเป็นตุ้มๆต่อมๆนาชั้นสามสิบ
ได้ อ่า
ตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเผ่าพันธุ์เผ่าพันธุ์หนึ่งที่อยู่มานานมากๆก่อนที่จะมีตึกอีก แต่พอมีตึกเนี่ยมันดันมาอยู่ชั้นสามสิบซึ่งนั่นก็คือแวมไพร์นั่นเอง
อ๋อก็คือเผ่าพันธุ์แวมไพร์อยู่บนชั้นสามสิบ
ใช่
อ่าใช่เป็นอะไรที่
เออ อะไรใหม่
รู้สึกว่าเป็นความลับต้องปิดปิดบังไว้ใช่ไหมอ่ยู่เราอยู่ชั้นสามสิบเขาไม่บอกใครเลย
ๆ ใช อืม ไม่บอกใครเลยเขาแฝงตัวอยู่ตามผนัง
ใช่ ใช่แฝงตัวอยู่ตามผนัง
อืม อืม เคยเห็นไหมที่เคยเห็นหนังที่แบบว่าตรงช่องผนังมันมีช่องว่างไหมพี่เออ
อ๋อก็แฝงอยู่ในนั้น
ใช่แล้วใครที่แบบโอทำโอทีดึกๆหน่อยเขาก็จะออกมา
อ๋อ แล้วก็เกิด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 ขึ้นที่ว่าด้วยความที่มีมีการสั่งสั่งสั่งอาหารสั่งอาหารเข้ามาก็คือต้มหัวปลา
เออ สั่งอืมใช่ ต้มยำต้มยำหัวปลามันหอมมาก
เออหอมมากแวมไพร์อยากอยากลองเปลี่ยนบ้าง
อยากลองอยากลองเปลี่ยนอยากลอง
กินเลือดกินอะไรมาเยอะแล้วอยากอยากกินต้มหัวปลามากเออแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าพอสั่งมาปุ๊บเนี่ยเขามา
กินเลือดเยอะแล้วแซ่บแซ่บ เออ
เดลิเวอรี่ใช่ไหมแต่คนที่ส่งเนี่ย
เออ
มี Golden Blood
มี Golden Blood ด้วย
มีเลือดสีทอง
เยอะคนที่ส่งมี Golden Blood โอเค
เออ นั่นแหละครับก็เลยเข้าเรื่อง Golden Blood เลยครับ
เออเพราะฉะนั้นแวมไพร์ก็เลยไป เกี่ยวข้องกับพี่เดลิเวอรี่นะคะที่มาส่งต้มยำหัวปลานี่
เออ พูดไปจะไม่รู้เรื่องแล้ว
ค่ะ
ชื่อแวมไพร์นะจ๊ะ ครับผม ตระกูลแวมไพร์นะจ๊ะ
แวมไพร์นะจ๊ะเกี่ยวอะไรกันนะจ๊ะโอเค
เออ กินต้มหัวปลาก่อนแต่ว่า
แล้วก็ค่อยดูดเลือดสีทองเพื่อเพิ่มความแซ่บ
เอ่อพอนี้เหมือนแบบว่าก้างก้างมันติดคอครับก็เลยเอาก้างออกมาแล้วก็ทีนี้ก้างมันก็ไปกระเด็นทิ่มมือของคนส่งก็เลยเห็นเป็นเลือดสีทองก็เลยเป็น
เฮ้ยคิดได้ไงอ่ะ
Golden Blood ครับนั่นแหละครับ
แล้วก็เลยกินเลือดตอนต่อเลย
ก็เลยกินเลือดต่อเลย
ไหนๆก็เลือดมาอยู่ตรงหน้าเราแล้วเราก็กินต่อเลย
ใช่ ทนไม่ไหวครับก็เลยได้กิน
อืม
Golden Blood
เข้าสาระกันเลยแล้วนะครับว่าขอฝากซีรีส์เรื่อง My Golden Blood ด้วยนะครับ ทุกวันพุธนะครับ เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ และสามารถดูออนไลน์ได้ทาง iQIYI นะครับ เวลาสามทุ่มครึ่งและ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ คิว ดอท คอม นะครับ ที่เดียวเท่านั้นจ้ะ
เรื่องนี้นะครับนักแสดงและผู้กำกับแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับตั้งใจกันมากๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบเรื่องนี้ครับเพราะว่า พวกเราเนี่ยรอกันมานานมากกว่าจะได้ถ่ายกว่าจะได้อะไรแล้วหวังว่าทุกคนก็รอเหมือนเรานะครับผมก็ทุกคนตั้งใจทำกันเต็มที่มากๆครับก็อยากให้ทุกคนชอบไปกับเรานะครับแล้วก็ดูไปพร้อมกับเรานะครับผม
ฝากแวมไพร์นะจ๊ะเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย ฝากชั้นสามสิบไม่ใช่นะคะ อ่ะอ่ะ
โอ้ ครับผมก็ฝากซีรีส์ Golden Blood ด้วยนะครับผมก็ผมว่าเอ่อซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เอ่อพี่ๆทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนตั้งใจ
ใช่
เอ่อทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ออกมาดีนะครับก็หวังว่าทุกคนเอ่อรอดูกันอยู่นะครับแล้วก็เอ่อเป็นซีรีส์ที่ให้ความเอ่อสำคัญในเรื่องความสัมพันธ์ของคนแวมไพร์ความรักแล้วก็
เหนื่อย
ความคิด
อืมแบบไม่
ของคนเอ่อกับแวมไพร์นะครับก็อยากให้ทุกคนเห็น ว่ามันจะสอนอะไรหลาย ๆ คนได้อะไรเงี้ยก็อยากฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับรับรองว่าทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมใช่กินกินต้มต้มยำหัวปลาไป
ใช่ ต้มยำหัวปลาหัวปลาไม่พอ
ดูไปผมว่าฟินแน่นอนครับใช่
แซ่บ แซ่บแล้วแซ่บอีก
ไม่แน่ครับคนส่งคุณอาจจะมี Golden Blood
เออต้องสั่ง เดลิเวอรี่ เท่านั้นด้วยนะคะ
ใช่ครับผมแต่ว่าถ้าแต่ว่าถ้าเกิดบอกว่ากินชั้นชั้นหนึ่งเนี่ยไม่อร่อยต้องไปกินชั้นสามสิบจะอร่อยมากขอให้แวมไพร์นะจ๊ะเจอคุณครับบ๊ายบายครับ
บอกเขาเพิ่มพิเศษเลือด ชั้นสามสิบ ค่ะ ขอให้กินให้อร่อยนะคะ